มาครับพี่น้องมื้อนี้สิพามาเลาะย่างเบิ่งเห็ดนะครับพี่น้อง มีเห็ดนะครับพี่น้องมื้อนี้มีเห็ดมีตอมีจิหล่อแมงแคงครับพี่น้องครบสุดครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเห็ดละโงก
สวยเลยวันนี้
สวยๆงามๆครับพี่น้อง
แบบนี้แหละหญิงชอบ
<laughs> แม่ค้ามากแห้งครับพี่น้องเห็ดงามๆแบบนี้
เห็นไหมแบบนี้ละโบชอบ
<laughs> โลละจักบาทเนาะมื้อนี้
280ครับ
280 บาทครับพี่น้อง
สี่อ่ะ แล้วคือเบิ่งคลิปก่อนเดี๋ยวจะละถึงท้องกู
<laughs> ขึ้นราคาให้เลยบ่ โอ้นับกิโล ก็19.70บ่นี่ เสียนนับกิโลได้นี่ครับพี่น้องนี่ เขตเขมราฐหน้าตาลโพไซมีเพิ่นนี่แหละเลาะส่งครับพี่น้อง แถวหัวหน้าไปพ่อโลดหัวหน้าแถวหัวหน้านะครับเด้อเพิ่นนั่งขายจิโล <laughs> ตาการ หัวหน้าตาการครับพี่น้องปลาดุกครับพี่น้อง
ไปเลยแต่เข้มมาลา
ตลาด จากเขมราฐไปครับพี่น้อง ไปพ่อเพิ่นอยู่ไสหรือว่าสั่งลัดเอาน้ำข้างทางก็ได้ครับพี่น้อง <laughs> ต่อกันงามๆ มาข้างนี้แห่งหลายครับพี่น้องต่อ จานละเท่าไหร่ต่อ จานละ250 บาทครับพี่น้องอุ้ยงามๆต่อ ความงามบ่ต้องเว้าถึงครับมื้อนี้ งามเกิน ราคา อุ้ยครับพี่น้องตัวนี้แห่งงาม ต่อหลุมครับพี่น้องโลละ1,000นะครับพี่น้องเด้อขึ้นรถทัวร์รถตู้ได้ครับพี่น้อง โลละ 1,000 บาท มาข้างนี้จะมีแจ่วบองครับพี่น้อง แจ่วบองของฝากครับพี่น้องเก็บไว้กินมีหมูมีเนื้อครับพี่น้องแบบเผ็ดแบบบ่เผ็ด
หยังเนาะหัวแรงเนาะ แรงหลานรู้
เห็ดละโงกก็งามๆเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ เห็ดละโงกเห็ดไข่ เห็ดไข่เห็ดผึ่ง ผึ่งเต่าผึ่งนกยูงครับพี่น้อง ละโงกก็งามๆ มาข้างนี่ก็จะมีปลา ปลาโจกปลาจอกปลาจอกปลาโจกปลาโจกเขียวปลาบกบานครับพี่น้องแล้วแต่สิเอิ้นแล้วแต่สิว่ากันไป งามๆโลละบ่แพงครับ120 บาท กินบ่เบิดเอาไปตัวหนึ่งก็ได้ ตัวใหญ่แฮง มาข้างนี่ก็จะมีกบนาครับพี่น้องกบนา กบนาตัวน้อยตัวใหญ่กบเก่ากบใหม่มีเบิดครับพี่น้อง มองส้มกับพร้อมเกลือพร้อมแจ่วครับพี่น้องนี่ พร้อมพริกเกลือ หน่อไม้ก็มีเด้อครับพี่น้องผู้ใดอยากเอาไปแกง วันเสาร์แกงซุ่มกันครับพี่น้อง สดน้ำร้อนๆ แล้วก็จะมีปลาเอือบ ปลาเอือบครับพี่น้องปลาเอือบ ปลาย่อนก็มีเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ปลาย่อน ปลาย่อนใหญ่ปลาบึกไข่ ปลาโจกครับพี่น้องทางนี้ มาข้างนี้ก็จะเป็นจิตรอนะครับพี่น้องแม่ใหญ่ระนับอยู่ข้างหลังพู้น ได้จักหมื่นได้จักแสนแล้วเนาะนับอยู่ทางหลังนะ
หลายแล้วครับ
ได้หลายหมื่นอยู่ครับพี่น้องเพิ่นว่ามื้อนี้ แล้วนับฮอดแต่70 99 70 99 70ได้เป็นผู้ใหญ่บ้าน
นับวนไปวนมาอยู่นี่
หอยครับพี่น้อง
หอยหอมหน่วยใหญ่
หอยหอมก็งามๆสมองน่องวัวครับพี่น้อง โอ้ยข้างนี้ก็มีต่อครับพี่น้องต่อหลายเด้อมื้อนี้ แม่ค้าก็เริ่มหิวนอนแล้วหาส้มมากินแล้วบัดนี้ กินกิน กินโซ่ดูล่ะจะค่ำ เพื่อน้ำลายไหล
ไหลแข็งละ รับรองเลยว่าไหล
เอาเด้อ โอ้ยมาใส่กินโซ่ก็ลีลาเด้แม่ค้านี่ก็ได้ โอ้ยไปดอกน้ำลายไหลละ อร่อยจังเลยเห็นไหมครับพี่น้องตั๊กแตน ตั๊กแตนปลาตังก้าจิตรอครับพี่น้อง อู้ยครับพี่น้องเห็ดครับพี่น้อง
นี่ไม่กล้าเอาไปถ่ายดอก
เห็ดละโงก
เห็ดละโงกงามงามพี่น้องเอ้ย
เห็ดละโงกเห็ดละโงก
ตัดมันออกเลยนะ
ครับพี่น้องงามๆเห็ดละโงกเห็ดไข่ เห็ดละโงกเห็ดไข่ครับพี่น้องอุ้ย ดอก
ดอกปูติปีคือกันกับผู้ขายเลยค่ะ
จุ่มๆ ดอกตุมุติมิครับพี่น้องคือกันกับผู้ขายนี่แหละเพิ่นว่า
ผู้ขายมาตุมูติมีดอกเห็ดปู
ทางนี้ก็จะมีไข่นะครับพี่น้อง ไข่เป็ดเวียดนามครับพี่น้อง ระยะ 2 ถุงละ 100 บาทครับพี่น้อง กับแกล้มก็ได้ กับข้าวก็ดีเด้อครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เห็ดละโงก โอ้ย กองกินพูนกินพีน มาข้างนี้ก็จะมีผักขะแยงครับพี่น้อง ผักขะแยง ผักติ้ว ใส่แกงเห็ดเด้อครับพี่น้องเด้อ บักนาวก็มี เห็ดละโงกกะดอกใสๆ เหลืองๆ ครับพี่น้อง อุ้ย งามคักครับพี่น้อง ทางหัว โอ้ ตัวนี้เขาบ่เอา เขาอัน บ่แม่นเขาอันเตะถิ่มบ่ อันเขาไปหานี่ <laughs> ไปสวยเลยได้มาเนาะ เก็บเอาตัวเก่าเขาเจ้า <laughs> นี่ครับพี่น้อง เห็ดเผิ้งก็งามๆ แมงแคง นางจักจั่นครับพี่น้อง ตลาดลานดอกจานนะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็จะมีถนนคนเดินนะครับพี่น้อง ยามมื้อแลงมีถนนคนเดิน มีเทียนนะครับพี่น้อง เพิ่นเอามาตั้งโชว์ เป็นวันเสาร์ครับพี่น้อง ปลาแห้งครับพี่น้อง ปลาแห้ง ปลาส้ม จิหล่อ
จิหล่อ คือรอเนี่ยครับผม